สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ It's a Myth พอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านไปค้นหาความจริงกับเรื่องราวความเชื่อต่างๆที่พวกคุณสงสัย วันนี้พบกับพวกเรา อีกเติ้ลต้าและโน้ตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันก่อนครับ
ครับ
ผมไปโรงพยาบาลมาครับ
อย่าบอกนะว่าคุณติดโควิด
เกือบถูกแล้ว แต่ความจริงอ่ะคือผมไปฉีดวัคซีนมา จังหวะที่ผมกำลังจะกลับเนี่ย ผมเดินผ่านชั้นเด็กพอดี ผมดันไปเหลือบเห็นป้ายอินโฟอินโฟกราฟิกอันหนึ่ง มันเกี่ยวกับประเด็นว่าพัฒนาการสมองของลูกอย่างไรดีนะ แล้วในอินโฟกราฟิกเนี่ยมันก็เป็นภาพสมองแล้วก็แบ่งซีกซ้ายขวาชัดเจนเลย แล้วก็มีการระบุว่าซีกซ้ายจะเหมาะกับพัฒนาการด้านการคิดวิเคราะห์การคำนวณต่างๆ ส่วนซีกขวาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับด้านศิลปะและดนตรี ผมก็เลยสงสัยว่าแล้วคนที่ถนัดด้านใดด้านหนึ่งมากๆเนี่ย สมองเขาจะทำงานแค่ซีกเดียวไหมอ่ะแบบ เหมือนพวกแชมป์คณิตศาสตร์โอลิมปิกอะไรเงี้ย เขาจะใช้สมองซีกซ้ายอย่างเดียวเลยหรือเปล่า สมองซีกขวาไม่แตะเลยไหม หรือพวกศิลปินระดับโลกเนี่ย สมองซีกซ้ายเขาทำงานด้วยป่ะนะหรือแบบเขาใช้แค่ซีกขวาซีกเดียว นั่นแหละครับที่ผมอยากรู้ว่ามันจริงหรือเปล่ากับสถานการณ์ที่ผมสงสัย แต่ถ้าหากพวกคุณไม่รู้ว่าสมองพวกคุณทำงานยังไงเนี่ย มันก็อาจจะยากต่อการเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะส่งหน้าที่นี้ให้กับผู้แถลงไขเจ้าประจำของเรา ต้านั่นเอง
ส่วนผมเนี่ยก็รับหน้าที่เดิมเหมือนเดิมตลอดกาลนะครับ สมองคืออะไร สั้นๆเลยละกันนะครับ สมองเนี่ยเป็นอวัยวะหลักของระบบประสาทมนุษย์ ทำหน้าที่ในการควบคุมและสั่งการการเคลื่อนไหวของร่างกาย รับผิดชอบในการแปลผล รวบรวม และประสานข้อมูลที่ได้รับจากประสาทสัมผัส รวมถึงสั่งการร่างกายผ่านการตัดสินใจ สมองเนี่ยแบ่งเป็นสาม part หลักๆด้วยกันคือ cerebrum cerebellum แล้วก็ brainstem หรือก้านสมองนั่นเอง ส่วน cerebrum เนี่ยมีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ มีรอยหยักเป็นจำนวนมาก และแบ่งเป็นสองซีก ซ้ายและขวา สมองส่วนนี้เนี่ยทำหน้าที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ และเป็นศูนย์การทำงานของกล้ามเนื้อ การพูด การมองเห็น การดมกลิ่น การชิมรส นอกจากนี้เนี่ยยังเกี่ยวข้องกับการใช้เหตุผลและอารมณ์อีกด้วย ส่วนที่สอง cerebellum เนี่ยมีตำแหน่งอยู่ใต้ cerebrum นะครับ ทำหน้าที่ควบคุมระบบกล้ามเนื้อให้สัมพันธ์กัน และควบคุมการทรงตัวของร่างกาย และส่วนสุดท้าย ก้านสมองเป็นจุดรับส่งประสาทระหว่าง cerebrum cerebellum และก็ไขสันหลัง เป็นศูนย์กลางการควบคุมการทำงานเหนืออำนาจจิตใจ เช่น ไอ จาม สะอึก หายใจ การเต้นของหัวใจ อุณหภูมิของร่างกาย และก็วัฏจักรการนอน เป็นต้น อันนี้เนี่ยเป็นภาพรวมของสมองนะครับ ทีนี้เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงได้ยินที่ผมบอกไปแล้วว่าสมองมันแบ่งเป็นสองซีก สมองซีกซ้ายและสมองซีกขวา แล้วมันเป็นยังไงบ้างล่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังต่อนะครับ ส่วนตรงกลางที่แยกสมองซีรีบรัมออกเป็นซีกซ้ายและขวาเนี่ยจะเรียกว่าคอร์ปัสคาโลซัม สิ่งสำคัญเลยคือสมองแต่ละข้างเนี่ยจะแยกกันควบคุมการทำงานของร่างกายในอีกฝั่งหนึ่ง ดังนั้น สมองซีกซ้ายจะควบคุมการทำงานของร่างกายซีกขวา และสมองซีกขวาจะควบคุมการทำงานของร่างกายซีกซ้ายนั่นเอง
รู้จักสมองกันไปแล้ว แต่นอกจากสมองซีกซ้ายและซีกขวาเนี่ยจะควบคุมการทำงานของฝั่งตรงข้ามกันแล้วเนี่ยครับ ยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญของเราใน อี พี นี้เลย ซึ่งเป็นความเชื่อที่เราได้ยินกันมาตลอดว่า คนเก่งศิลปะเนี่ยจะมีสมองซีกขวาที่เด่นกว่า ส่วนคนที่เก่งคณิตศาสตร์เนี่ยก็จะมีสมองซีกซ้ายที่เด่นกว่า แล้วความเชื่อเนี่ยมันเริ่มมาจากไหนล่ะ มาฟังกันแบบสั้นๆนะครับ ต้องเกริ่นให้ฟังก่อนว่าทฤษฎีเนี้ยที่ว่าสมองทั้งสองซีกเนี่ยมีผลต่อความถนัดที่ต่างกัน มันถูกพูดถึงในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ โดยนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลชื่อว่าโรเจอร์ บิลส์เพอร์รี่ ที่บอกไว้ว่าสมองซีกซ้ายนั้นน่ะเปรียบเสมือน digital brain ส่วนสมองซีกขวาครับเหมือนกับ analog brain แล้วที่สมองซีกซ้ายนั้นถูกเรียกว่า digital brain เนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีความสามารถในการสื่อสาร และก็วิเคราะห์อย่างเป็นระบบมากกว่าซีกขวา ก็จากงานวิจัยของ Sperry ครับก็บอกไว้ว่าสมองซีกซ้ายเนี่ยจะช่วยเรื่องของเอ่อตรรกะการคิดลำดับคณิตศาสตร์ แล้วก็คำศัพท์ต่างๆ ทางภาษานะครับ ในขณะเดียวกันสมองซีกขวาที่ถูกเรียกว่า analog brain ก็จะมีความสามารถในการคิดภาพ คิดสร้างสรรค์มากกว่าทางซีกซ้าย แต่ก็จะมีความเป็นระบบเนี่ยน้อยกว่า ซึ่งจากงานวิจัยของ Sperry เช่นเดียวกันเนี่ยก็ได้บอกไว้ว่าสมองซีกขวานั่นนะครับ จะช่วยเรื่องของจินตนาการ ศิลปะ และก็ดนตรีเป็นหลักนะครับ
แล้วทฤษฎีของคุณโรเจอร์ ดับเบิลยู สเปอรี่เนี่ยมันจริงอย่างที่ว่าไหม แน่นอนครับว่างานวิจัยในยุค เก้าสิบ เนี่ยย่อมมีการนำกลับมาตรวจสอบอีกครั้ง เพื่อตรวจสอบความถูกต้องด้วยวิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์ที่ล้ำมากขึ้น ในปี สองพันสิบสาม นะครับ นักประสาทวิทยาได้จัดทำการทดลองเพื่อตรวจสอบความจริงของทฤษฎีนี้ โดยเขาได้ใช้ Magnetic Resonance Imaging หรือย่อว่า เอ็ม อาร์ ไอ ตรวจสอบการทำงานของสมองผ่านผู้ทดลองทั้งหมด หนึ่งพัน คน พบว่าสมองของมนุษย์เนี่ยไม่ได้ทำงานด้านใดเพียงด้านหนึ่ง เพราะผลการตรวจสอบเนี่ยแสดงให้เห็นว่าสัญญาณการทำงานของสมองข้างหนึ่งไม่ได้ทำงานแรงกว่าสมองอีกข้างหนึ่ง เหตุผลก็เนื่องด้วยสมองทั้งสองซีกเนี่ยถูกเชื่อมต่อกันไว้ด้วยกลุ่มประสาทจำนวนมากที่เปรียบเสมือนศูนย์กลางการรับส่งข้อมูล และถึงแม้ว่าสมองทั้งสองซีกเนี่ยจะทำงานแตกต่างกัน แต่ทั้งสองซีกเนี่ยทำงานด้วยกันและช่วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ก็คือเราไม่ได้ทำงานโดยการใช้สมองซีกเดียวซีกใดซีกหนึ่งในการคิด อย่างที่บอกไปว่าทั้งสองซีกเนี่ยทำงานร่วมกันไม่ว่าจะทำในเชิงของเหตุผลหรือในเชิงของความคิดสร้างสรรค์ เพราะการกระทำของคุณเนี่ยจะเกิดขึ้นจากคำสั่งของสมองทั้งสองข้างอาจถ้าพูดในเชิงทฤษฎีเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพนะฮะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องคณิตศาสตร์ เราบอกว่าสมองฝั่งซ้ายเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องวิเคราะห์ใช่ไหมและขวาเกี่ยวกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์ เมื่อเรากำลังคิดถึงเรื่องสมการตัวเลขเนี่ย สมองด้านซ้ายเนี่ยจะรับมือเกี่ยวกับเรื่องสมการ ตัวแปร แล้วก็นิยาม ประมาณว่าเราเคยอ่านอะไรมาบ้าง มันก็จะมาโผล่ๆกับแถวๆนี้นะฮะ ส่วนสมองด้านซ้ายเนี่ยจะช่วยเหลือในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ เช่นการเปรียบเทียบความเป็นไปได้ของวิธีการ การเดาสุ่มของวิธี การวิเคราะห์ตัวเลข ซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับคณิตศาสตร์หมดเลย และเกิดจากการทำงานร่วมกันของทั้งสมองทั้งสองส่วน นั่นก็แสดงว่าทฤษฎีของคุณโรเจอร์ก็ไม่ถูกต้องนั่นเองนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่จะเก่งอะไรเป็นพิเศษเนี่ย แต่ละซีกของสมองก็ไม่ได้ทำงานหนักกว่ากันนะครับไม่ได้โตกว่ากันด้วย ความเชื่อที่เป็นมาทั้งหมดเนี่ยก็คือไม่จริงนั่นเอง แต่ก็นับว่าเป็นความรู้ที่ดีมากๆอย่างหนึ่งเลยกับการที่ได้เล่าให้คุณผู้ฟัง ฟังใน episode นี้ ใช้สมองกันมาซะเยอะนะครับวันนี้พวกเราขอลาไปพักสมองทั้งสองซีกกันก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ